เอาละค่ะ วันนี้ไม่เป็นไรมีสมาชิกกันอยู่ สิบสอง คนอ๋อก็ถือว่ากำลังพอดีไหม <laughs> ค่ะอ่าเราจะได้ฝึกอ่านกันคล่องๆเลยเนาะวันนี้อ่าสิบสอง คนก็ สิบสอง คนนะคะ พร้อมแล้วนะคะ สวัสดีตอนเช้าอย่างเป็นทางการ Good morning พูดตามครูจอยลูก Good morning เยี่ยมมากค่ะ
เรา
แล้วก็
Good morning ค่ะ
Good morning Good morning kids สวัสดีค่ะเด็กๆ ประโยคที่สอง ประโยคที่สอง How are you?
How are you?
How are you?
How How are you?
ใช่
How
ถามว่าอะไรนะ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะ
How are you?
อายุ เออ
แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะครับ
กบเด่น
สบายดีหรือเปล่า อ่าคำตอบคำตอบ
สบายดีหรือเปล่า นั่งรอก่อนเดี๋ยวพี่ลิงกับคุณครูนิสิตพี่ก็
อ่า สวัสดีค่ะลูก
เฮ้ย
เลิกแล้ว
เวลาตอบตอบว่าอะไรลูก I'm
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you, and you?
เก่งมากค่ะ very good นะคะสำหรับคุณครูวันนี้ I'm happy นะคะ มีความสุขที่ได้เจอนักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ I'm happy to see you again อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเนื้อหานะคะ บทเรียนของเรานะคะ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ ที่เรามีการแนะนำตัวว่า Hi หรือ Hello I'm ฉันคือใครใช่ไหมคะ แล้วก็มีการ shake hand ด้วยว่า It's nice to meet you นะคะ เบื่อเพลงนี้ยังอะ่ะ เด็กๆ เบื่อเพลงของครูจอยยัง ยังไม่เบื่อเนาะอ่า
ยังค่ะ
<laughs> ถ้ายังไม่เบื่อก็ไป It's nice to meet you กันอีกสักรอบหนึ่งไหม It's nice to meet you อ่า ไปฟังเพลงกันเลยนะคะเด็กๆ
เล่มหนังไม่
ร้องตามเขาเปิดหนังสือ
ใช่เล่มนี้ไหม
ได้
ไม่ใช่
To meet you.
อันอะไรหนังสือเรียนก็ถูกแล้ว
สามารถดูตามได้เลยนะคะลูก
Meet you.
Nice to meet you.
Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you.
Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you.
อีกสักรอบหนึ่งเนาะ อีก สักรอบ
It's nice.
สวัสดีครับ
หนึ่งเนาะ
Exercise five.
ครู
Listen and sing. It's nice to meet you. Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you.
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ทุกๆคน อ้าว เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจอยจะให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือค่ะ เล่มสีเขียวนะคะ แบบนี้ อ่า
ไม่ได้ยินเสียงเพลงชัด
ค่ะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวคุณครูจะเร่งเสียงเพิ่มขึ้น โอเค อ่ะ
สีไหนนะลูก
ได้ยินครับ
ค่ะ เล่มสีเขียวนะคะ จะเขียนว่าหนังสือเรียนหนังสือเรียนค่ะ
แล้วไปเขียนแล้วไปเขียน
เรา it's nice to meet you กันแล้ว
ดี
เรายินดีที่ได้รู้จักกันแล้ววันนี้เราก็จะเริ่ม
ที่เท่าไหร่
listen to นะคะ เป็นนี่หน่วยที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรคะ บทเรียนที่สองนี้เป็นการใช้นะคะ เขาเรียกว่าเป็น action verb นะคะ หรือเป็นคำกริยานะคะ ที่บอกถึงเรื่องการกระทำนะ มีตัวอะไรบ้างนะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้ในการเป็นคำสั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ เป็น action verbs นะคะ อ่ะ exercise one เปิดพร้อมครูจอยเลยเนาะอ่าค่ะ listen to นะคะ แล้วก็ exercise one exercise one คำสั่ง อ่าเดี๋ยว
ครูขาหน้าที่เท่าไหร่คะ
ที่แปดค่ะลูก หน้าที่แปดค่ะ
แปดแปด
ค่ะลูก อ่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ว่าอันนั้นคิดถูกหรือไม่
เจอยังลูก
นี่
ที่แปดนะคะ
เดี๋ยวนะ
เจอแล้วครับ
เก่งมาก
เก่งมาก
เราต้องโต้ตอบกับคุณครูแล้วถึงจะเก่งลูก
ค่ะ
ถ้าเราเงียบเราจะไม่รู้
ใช่ค่ะผู้ปกครองค่ะ
ผิดก็ไม่
ภาษาอังกฤษเนาะอ่าเดี๋ยวได้ฝึกพูดบ่อยๆ หน้าที่แปดค่ะลูก
ผิดก็
วันนี้เราจะเรียนเรื่องหน้าที่แปดกับหน้าที่เก้านะคะ ถ้าทันนะ ถ้าทัน อ่า เราจะไปกันอย่างช้าๆนะคะ อ่า หน้าที่แปดหนูจะเห็นหน้าจอนะคะ คุณครูนะคะ จะเหมือนกับในหนังสือเรียนของหนูเลยนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะคุณครูจะเปิดเสียงนะคะลูก
ครูค่ะหน้าที่เจ็ดยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
โอเค ถูกต้องลูกกัญญารัตน์หน้าที่เจ็ดคุณครูขอเป็นไฮไลท์เด็ดได้ไหม เป็นในวันที่เราว่างๆเราจะมาทำกิจกรรมอันนี้ด้วยกันอ่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ลูกสาว หน้าที่เจ็ดจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์กันนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวคุณครูขอเก็บหน้าที่เจ็ดไว้ก่อนนะคะ ลูกกัญญารัตน์อ่าเก่งมากเลยนะคะ ขออนุญาตข้ามไปที่หน้าที่แปดก่อนเนาะลูกเนาะอ่าพร้อมแล้วนะคะครูจะเปิดเสียงนะคะ เดี๋ยวจะเร่งให้ดังๆเลยนะลูกนะเผื่อเพื่อนไม่ได้ยิน
Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Sit down. Stand up. Close your book. Open your book. Look. Listen.
แสดงว่ามีประโยคทั้งหมด หก ประโยคใช่ไหมคะลูก อ่า เดี๋ยวฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ เด็กๆก็ดูภาพตามไปด้วยนะคะลูก
จำได้มั้งคะภาพเลยได้จำได้
Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Sit down. Stand up. Close your book. Open your book. Look. Listen.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สังเกตว่าเขาจะไม่ได้เรียงประโยคตามภาพนะคะ แต่เขาจะลองให้เรานะคะ สังเกตดูว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งมันจะเป็นแมทช์กับภาพไหนนะคะอ่าเด็กๆดูดีๆนะคะ ภาพที่เด็กถือแว่นขยายนะคะอ่าใช้ปากกา
ลุกมองดู
โอ้มีคนตอบครูจอยได้ด้วยเก่งมากเลยค่ะ great สุดยอดเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นอ่าเด็กที่ใส่เสื้อสีฟ้าแล้วมีแก้วกระดาษอยู่ที่หู เอ๊ะ เด็กๆรู้ประโยคนี้ไหมคะ อ่า
ฟัง
แต่ฟัง ฟังภาษาอังกฤษอะไรลูก
Listen.
อ่า listen นะคะ listen อ่า
ต้นแปลว่าฟังค่ะ
อ่า แปลว่าฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ตอนนี้คุณครูจอยอยากทดสอบนักเรียนว่า นักเรียนพอจะจับใจความประโยคเมื่อกี้ได้หรือเปล่า เด็กผู้หญิงที่มีหูกระต่าย ที่มีหูกระต่ายแล้วมีลูกศรชี้ขึ้น แสดงว่า
Stand up.
เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะแปลว่ายืน
คุณจอย ใช่ค่ะ stand up แปลว่ายืนขึ้นถูกต้องค่ะอ่ะ เด็กผู้หญิงเสื้อสีแดงล่ะ เด็กผู้หญิงเสื้อสีแดงลูก
Sit down.
Sit down นั่งลง
Sit down.
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมค่ะ
นั่งลง ค่ะ
Sit down.
อ่าเก่งมากค่ะลูก แล้วถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่ถือหนังสือแล้วลูกศรมันออก ลูกศรมันออก แสดงว่าหนังสือเปิดออก
Open your book แปล
โอ้โห
ว่า
เก่งมากเลยค่ะลูก Open your book อ่า
เปิดหนังสือค่ะ
Open your book.
ชื่นใจเนาะ
Open book.
เห็นไหมเห็นไหมเก่งมากเลย ภาพสุดท้าย เด็กผู้ชาย เสื้อสีเขียวเขียวขาวขาวๆอ่า
Close your book.
ปิดแล้ว
Close your book แปลว่าปิดหนังสือค่ะ
ถูกต้องค่ะ close your book นะคะ แสดงว่าเด็กๆมีทักษะการฟังที่เยี่ยมยอดมากๆเลยครูขอชื่นชมนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้น
Close your book.
มาดู exercise two exercise two เขาบอกว่าอะไร เขาบอกให้ look look L O O K look and say แล้วก็ฝึกพูดนะทบทวนเหมือนกับที่เพื่อนบอกเมื่อกี้เลยนะคะ ภาพแรกใช่ไหมคะลูก ภาพแรกที่เพื่อนบอกว่าฟังนะคะ เขาก็ให้คำศัพท์เรามาแล้วคราวนี้นะคะ สะกดตามครูจอยนะคะลูก L I S
L I S
L T E N
L I
T E N
U A N
อ่า
E N
listen
U E N S
เด็กๆออกเสียงตามครูจอย listen
Listen.
อ่า
Listen.
ตัว T มันจะไม่ออกเนาะ ตัว T มันจะไม่ออกอ่ะต่อไป เอาแว่นขยายไปส่องดูดอกไม้ L O O K
L O O
O O K
K. L O K.
ค่ะ look
L O O
L O O K.
look
L L O K
look อ่าแปลว่ามองดูเก่งมากค่ะ เอาแถวแถวบนก่อนเนาะ แถวบนก่อนเนาะ อ่ะคำนี้ยาวยาวเลย S T A N D
S T E N D
U P
U P
stand up
Q
U P
อ่ะ Stand up
Stand up ยืนขึ้น
Stand up อ่าแปลว่ายืนขึ้นนะคะ จากภาพเลยนะ เราแทบไม่ต้องแปลเลยเนาะอ่ะต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ พร้อมนะคะลูก S I T
I T
D O W N
I T
D O W
Sit down.
N Down.
เก่งมากค่ะ แปลว่าอะไรคะลูก
ว่า
นั่งลงนะคะนะคะ ต่อไป ต่อไป
Open your book คือเปิดหนังสือ
คำนี้ยาว ประโยคนี้ยาว
เยี่ยมเก่งเก่งเก่ง
เอาเอาทีละอย่างเนาะ เอาทีละคำเนาะออกขอโทษค่ะ เอาทีละคำเนาะ เพราะว่ามันยาวเนาะ O P E N
O P E D N
Y O U R
Y O U R
B O O K
B O O K
Open your book.
U N
เก่งมากค่ะลูก Open แปลว่าเปิดนะคะ Your book ก็คือหนังสือของเธอ หนังสือของนักเรียนนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูเอานี้หลบก่อนอันสุดท้ายนะคะ C L O S E
C L C L O
I F R I D
Y Y O U R
Y O U R
B O O K
เขียนรอไว้เรียกรอ
Close your book.
I A Y
เก่งมากค่ะอ่ะ ไล่มาตั้งแต่อันแรก
แม่จะหมดแล้ว
รอบหนึ่งเลยเนาะ
F R I
พร้อมแล้วนะคะ
Y
Listen.
I
Left.
Look.
Look.
เก่งมากค่ะ
Look.
Stand up.
Look.
อ่า Sit down.
Sit down.
Open your book.
Not and you must.
เปิดหนังสือ
B A Y
Close your book.
R ไม่เขียนสูงอย่าง
คุณครูขออนุญาต
นี้สิ R ไม่ใช่ตัวเต็มบรรทัด
เล่นเกมกันแป๊บหนึ่งก่อนได้ไหม เล่นเกมกันนิดนึง
I อย่างนี้
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตมองมองนักเรียนทุกคนเลยนะคะ อ่า
คุณครูเรียกมา
นี่แหละข้อดีของการเรียนซูมเนาะ เราจะได้มองเห็นกันทุกคน
มาเร็ว
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้เล่นเกมนะ เพราะว่าเด็กๆจำคำศัพท์ได้แล้วนะคะ อ่า โอ้คุณครูเห็นนะคะนักเรียนน่ารักมากเลยวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำ action นะคะทำท่าทางนะคะ ตามนี้เลยประโยคทั้งหมดเลยนะคะ นี่แล้วก็เตรียมหนังสือไว้บนโต๊ะใช่ไหมคะอ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ครับ
Open your book ทำยังไงคะลูก
Open your book.
เก่งมากค่ะไหนทำให้ครูจอยดูสิลูกทำให้ครูจอยดูหน่อยทำไมลูก
Open your book. O
เอ
P
อยอดเยี่ยมเลยค่ะ เปิดหนังสือนั่นเองนะคะ
O
เปิดหนังสือ
U
Open your book
เปิดหนังสือ
อ่ะคำสั่งต่อไปคำสั่งต่อไป
เปิดแล้ว
close your book
Close
Close your book.
Close your book.
ทำไงทำ ไงทำไงทำไงเร็ว
หนังสือค่ะ
Close
ปิดหนังสือเก่งมากค่ะ
อันนี้ ปิดหนังสือหนูรู้เลย
อ่าเอาหนังสือวางก่อนเอาหนังสือวางก่อน อ่า หนังสือนี้คล่องเลย ลองนี้คำศัพท์นี้สิ look
Look
ทำไง
Look
เล่นอ่ะ
ทำไงทำไงทำไง
นั่นไหนค่ะ
อ่า ฉันมองเธออยู่นะ look
ยืนค่ะ
อ่ะ
ยืน
ผ่านเก่งมาก ต่อไป listen
ฟัง
Listen.
คนไหนคนไหนดูสิครูจอยดูสิคนไหนทำให้ครูจอยเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะเนี่ยมีนักเรียนทำท่าอย่างนี้นะนะอย่างนี้ก็ได้อ่าอ่าอ่านี่นะคะ ก็คือฟังใช่ไหมคะอ่าต่อไป sit down
Sit down.
ยาวค่ะ
บอกว่านั่งอยู่แล้วทุกคนเก่งมากอ๋อโชว์โชว์ sit down หนูนั่งอยู่นะคะ stand up
Stand up ลุกขึ้นเร็ว
ยืนค่ะ
ดูดูดูเป็นคนที่หนึ่งนะ ใครเป็นคนที่หนึ่งนะอ่ะ <laughs> ออกัสหรือเปล่าอ่าเก่งทุกคนค่ะ
กัดเหรอ
เก่งทุกคนสนุกใช่ไหมลูก
ออกัดเก่งจัง
อ่า
ค่ะ
<laughs> มา
หนูเรียนกับครูจอยสนุกมาก
พร้อม listen
ค่ะ
ใครจะทำเป็นคนที่
ชื่อเพื่อนหนูเลย
อ่า
ชื่อว่า
เก่งมากค่ะลูกสาวเก่งมากค่ะ
ไอ้บอกว่าชื่อจริงชื่อว่าออก
sit down ทุกคนนั่งอยู่หมดแล้ว
ดาวนั่งค่ะ
<laughs> sit down stand up
Stand up เร็ว
โอ้พรึบเลยพรึบเลยทุกคนพรึบเลย sit down
นั่ง
นั่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ยืนหมดแล้ว
sit down
แต่หนูว่ายืนกันหมด
sit down sit down sit down นั่งอยู่นั่งอยู่นะ listen ทำไง listen ฟัง
แบบนี้
look
ลูกมองมอง
look ยอดเยี่ยมค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเป็นแบบ
อ่า ตบมือโอ้โห
เพลงใช้บาง
เลยให้หัวใจเลยครูจอยให้หัวใจเลย อ่า
ให้เข้าใจค่ะ
ใจครูจอยไปเลย เก่งมากค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของสำเนียงของคนต่างชาติอีกทีหนึ่งเนาะ อ่า ว่าจริงๆแล้วนะคะ การออกเสียงที่ถูกต้องนะคะ อ่า ในสไตล์ English นะคะเป็นอย่างไร คุณครูขออนุญาตย้อนกลับไปที่อันแรกนะคะ มา
Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Sit down. Stand up. Close your book. Open your book. Look. Listen.
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ แล้วก็ทำไมลูกๆ point listen แปลว่าฟัง เห็นไหมคะคำสั่ง listen แปลว่าฟัง and point นิ้ว นิ้วชี้ตามไปด้วยนะคะลูก อ่ะ มา อีกครั้งหนึ่งนะคะ
Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Sit down. Stand up. Close your book.
หนูมาทันไหมคะครูจอย
Open your book.
ทันค่ะลูก ทันค่ะ
Look. Listen.
ภาษาไทย
ถ้างั้นฟังอีกรอบหนึ่งเลย อีกรอบหนึ่งเลย อ่ะ ให้ให้เพื่อนได้ฟังด้วยนะคะ นักเรียนคะ หนูเปิดหนังสือเรียนนะลูกเล่มสีเขียวนะคะ หน้าที่แปดนะคะลูก เป็น exercise one ข้อที่หนึ่งนะคะลูก คำสั่งก็คือให้ฟังค่ะลูก listen and point นะคะ นิ้วชี้ตาม อ่ะ มาพร้อมเพื่อนเลยนะคะ ได้ทบทวนไปในตัวด้วยเนาะ
Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Sit down. Stand up. Close your book. Open your book. Look. Listen.
อ่า ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะหมดเวลาเรามาสรุปเนื้อเรื่องของวันนี้นะคะ แล้วก็ช่วยเพื่อนเพื่อนที่อาจจะเข้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ คนเก่งถ้าพร้อมแล้วภาพแรก ภาพแรกที่มีแว่นขยาย เป็นการใช้คำสั่งประโยคว่าอย่างไรคะลูก ใครจำได้ อะไรนะคะ
ลูก
Look
ครับ
อ่า ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
ลูก
ภาพที่สอง
ดูค่ะ
ภาพที่สองที่มีแก้วกระดาษที่หู ภาพที่สอง
Listen.
ถูกต้องค่ะ ต้องค่ะ ภาพที่สาม ภาพที่สาม เสื้อสีส้ม เสื้อสีส้มมีลูกศรด้วย
กระดาษ Stand up.
Stand up ถูกต้องค่ะ แถวล่างเลยเสื้อสีแดง เสื้อสีแดง
เออ
เสื้อสีแดงทำอะไรอยู่
เสื้อแดงนี่
ดาว
Sit
นั่งคน
down.
ที่ แล้วคนที่ผมสีชมพู ผมสีชมพูค่ะลูก
โอเค
Open your book.
เก่ง
เปิดหนังสือ
Open.
เขาเปิด หนังสือเรียน
Open your book ก็คือการเปิดหนังสือ
ถูกต้องค่ะลูก
Open
คนสุดท้าย คนสุดท้ายทำอะไรกับหนังสือ
Close your book Close your
Open your book.
คือปิดหนังสือนะ
Close your book ถูกต้องค่ะ
เออเก่ง
เห็นไหม
นะคะ นี่เลย นี่ก็คือกิจกรรมนะคะ ข้อที่สองที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ look look and say
ดีๆเดี๋ยวมันจะตก
look
เนี่ยทำเนี่ย
and say นะคะ มองแล้วก็พูดตามนะคะอ่าทบทวนค่ะ listen
Listen ฟัง
look
ลูกอะไรชี้
stand up
ลูกลูกลูก
นักเรียน stand up อ่า stand up ยืนขึ้นค่ะ
ขึ้น
sit down
ลง
อ่าพูดตามคุณครูจอยด้วยนะคะ open your book
เป็น
Your book.
เก่ง มาก
Open your book.
ภาพสุดท้าย close your book
Open your book.
Close your
Open.
book.
เก่งมากค่ะเก่ง มากค่ะ
Open your book.
ถ้าอย่างนั้นครูจอยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตทบทวนอีกรอบสุดท้ายก่อนจากกันไป เพื่อว่าให้ชัวร์เลยวันนี้ว่าเราสามารถที่จะเข้าใจบทเรียนกันได้ทุกคนเลย
ได้ไหม ได้
ได้สร้างเยอะ
ยืนขึ้นอะไรนะคะลูกยืนขึ้น
ได้สร้าง
ยืนขึ้นอะไร
ยืนขึ้นอะไรคะ
แจ้งเอา
ถูกต้อง ค่ะ
Get up.
นั่งลงค่ะลูก นั่งลง
Sit down.
Sit down.
Sit down นะคะ ฟังฟังฟัง
Listen.
ถูกต้องค่ะ listen นะคะ
Listen.
เอ๊ะ อันนี้อะไรนะ อะไรนะ
Listen คือการฟั
มองลูก
ง
Look
มองคือ
ถูกต้องค่ะ
Look.
ดู
เปิดหนังสือ
ลูก
เปิดหนังสือ
Open your book.
โอ้
Open your book.
โอ
โอ้โห
เอ
ชื่นใจ ปิดหนังสือค่ะลูก ปิดหนังสือ
โอ้โอ้
Close your
ถูกต้องค่ะ
book.
เป็นยังไงบ้าง
Book.
โห วันนี้สนุกด้วย ได้เล่นเกมด้วยเนาะ
คือ
อ่า
อะไร
งั้นฉะนั้นเดี๋ยวไว้คราวหน้า
นะจ๊ะ
เรามาเล่นเกมแบบนี้กันอีก
ทำไป
เพราะว่าเด็กๆชอบเพลงนะคะ
คนเองอ่ะ
วันนี้ หมดเวลา
ใช้เกิน
ชั่วโมงครูจอยแล้วนะคะ
Yes.
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่วันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
บาย
อ่า อ่ามา
บ๊ายบาย
thank you thank you
Goodbye.
สวัสดีครับ
สวัสดี
Goodbye
Bye.
ค่ะ
อ่า see you again
บ๊ายบายสวัสดี
Bye, teacher.
next Monday ค่ะ เจอกันวันจันทร์นะคะเด็กๆ อ่า
ครับผมบ๊ายบาย
ดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
อุ้ย